สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนหลบบอสใน mission แปดทับหก หลังจากที่เราเคลียร์มอนรอบแรกจนหมดห้องแล้ว ให้เรามาหลบบอสตรงกลางห้อง บอสจะได้ไม่ไปฟันโดนเพื่อนหรือพังป้อมตุ่นรอบๆ เราต้องให้บอสติดเสาที่อยู่ตรงกลาง ทำให้บอสตีเราไม่โดน วิธีหลบง่ายๆ คือพยายามยืนตรงข้ามกับบอส ถ้าบอสเดินไปทางซ้ายให้เราเดินวนออกไปทางขวา ให้เรายืนตรงข้ามบอสเสมออะ แล้วบอสก็จะฟันเราไม่โดน และอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายๆ ถ้าในตี้มีกระต่ายให้เขาวางหมากฝรั่งไว้ตรงกลาง ทำให้บอสติดหนืด จะทำให้เราจุกง่ายหลบง่ายขึ้น
เออเออเออ
ได้ <laughs>
เห็นวิ่งมาแต่ไกลเลย
ก็จะวิ่งไปเฉยๆยังไม่ได้กดอะไรเลย
ตามซารีนา
มีคน
อุ๊ยหายพอดี
รถน้อย
お前はもう死んでいる。何？
อุ้ย ไอ้อามกูโดนตบ ไอ้อามกูโดนตบ
ฮะ
เฮียเขาตบปุ๊บเขาหนีกูไปเลยเฮีย
<laughs> อ๋อ
อะไรวะ